พูดกับย่าบอกย่าอะไรมั่งอะ
ไม่
ทำไมอะ พ่อจะได้ไปให้ย่าหนูดูไง บอกย่าแข็งแรงแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่ปวด
ให้ยามาคุยกับหนูดิ
ก็เดี๋ยวก็ย่ามาเดี๋ยวพ่อออกรถก่อน เดี๋ยวพ่อมีรถพ่อจะพาย่ามาหาหนูเนาะ คุยกับย่าก่อนบอกย่าก่อนทีนี้ย่าอยู่นู่นเดี๋ยว ย่าจ๋าบอกย่าดีก่อน ย่าอยากเห็นหนูหาหนูเนี่ย
บอกว่าอะไร
เดี๋ยว พูดอะไรก็ได้บอกย่าย่าแข็งแรงสุขภาพดีจะได้ดีใจ
ย่าแข็งแรงนะ
อืม บอกย่าไม่ดื้อไม่ซนนะบอกเงี้ย บอกย่าห้ามดื้อห้ามซนดิ
อย่าห้ามดื้อห้ามซน
เออแข็งแรงแข็งแรงปู่ฤาษีคุ้มครองเงี้ย
แข็งแรงแข็งแรงปู่ฤาษีคุ้มครอง
พูดอะไรก็ได้บอกย่ารักย่าบอกดิลูก ไม่ต้องร้องบอกหนูรักย่า
หนูรักย่า
คิดถึง คิดถึงย่าเสมอสวัสดีค่ะย่าด้วย สวัสดีค่ะพูดด้วยสวัสดีจ้าย่าเพราะๆแล้ว
สวัสดีค่ะย่า
อืม ต้องร้อง
ไปกิน